หนึ่งเคล็ดลับทําให้คุณสําเร็จเร็วขึ้นเลยนะครับคือด้านได้อดครับคุณอย่าไปคิดมากด้านนี่หมายถึงด้านในการทําสิ่งที่ผิดนะไม่ใช่ด้านในการทําสิ่งที่ถูกต้องเมื่อก่อนคุณจะเคยได้ยินว่ารวยแบบเงียบๆเ,เดี๋ยวนี้เงียบไม่รวยครับเดี๋ยวนี้ต้องกล้าที่จะเอาหน้าออกมาแน่นอนตอนแรกที่คุณเอาหน้าออกมาไม่แต่ตอนแรกที่ผมเอาหน้าออกมาตอนแรกที่ดรมีโอหน้าออกมาให้แรที่คุณฟเอาหน้าออกมามีแต่คนด่าครับเฮ้ยออกมาทําไมอ่ะเฮ้ยมาโชว์หรอมาอวดหรอไม่ใช่แต่นี่คือวิธีการทําการตลาดของเรา ถ้าเกิดคุณเงียบเงียบคุณขายอยู่บ้านมันไม่มีใครมาซื้อคุณหรอกครับคุณต้องประกาศนี่คือนาทีของการประกาศนี่ก็เรียมการที่คุณเอาหน้าออกมาจะมีคนว่าจะมีคนถากถางคุณถามหน่อยว่าเขาซื้อข้าวให้คุณกินหรือว่าวันนี้คนไม่มีตังอะฮะเขาเอาข้าวมาให้คุณกินไหมครับ เขาเลี้ยงดูลูกคุณเขาสงข่งค่าเทอมลูกคุณไหมเขาเลี้ยงดูคุณเขาเลี้ยงดูพ่อแม่เวลาคุณไม่สบายไหมถ้าไม่ไม่ต้องแข์ตาเท่าที่มันไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรมไม่ผิดกฎหมายคุณไม่จะเป็นต้องแข,ข์ใครเพราะนี่คือชีวิตคุณนี่คืออนาคตคุณนี่คือค่าเทอมลูกคุณนี่คือค่าครับนี่คือค่ารักษาพยาบาลพ่อแม่คุณทำไมคุณต้องแร์คนอื่นล่ะครับคนอื่นจะพูดอะไรเรื่องของเขาสิครับจำไว้ว่านี่คือเวลาคนที่ด้านได้อด้านคือ ไม่ใช่คาไม่กล้าดะไม่ใช่หมายความว่าด้านในการสิ่อผิดนะแต่คือด้านในการเอาหน้าออกกล้อง